มา
อ่า
กลับมาแล้วครับ
อ่า
กลับมาแล้ว
วันนี้นะครับ
กลับมาแล้ว
จ้า
พี่สองมีเรื่องที่สุดยอดนะครับ
สุดยอด
อะไรอ่ะ
ผู้ชายเนี่ยสมควรที่จะดูผู้หญิงก็ดูได้ครับ
ครับผม
จริงแล้วอ่ะมันต้องเล่าก่อนว่าบ้านเราเนี่ยนะก็ยังเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของอะไรงี้อยู่
อ่า ครับผม
อ่าแต่จริงๆก็มันก็เป็นเรื่องของชีวิตปกติเนี่ยแหละ
อ่
ถูก
อาจจะไม่ได้ถูกเปิดเผยแบบเต็มวงกว้างขนาดนั้น
า
ครับ
ครับ
แต่
ผม
ผม
จริงเป็นเรื่องปกติเลยไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าให้โตโตหน่อย
อ่า
มีอายุหน่อยอะไรอย่างงี้ถึงวัยอันควรอะไรอย่างงี้ฮะ
อ่า ครับผม
ถูกต้อง
ครับผม
อ่ะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นฮะจะเล่าเรื่องไปโฆษณา
อืม
รวมโฆษณาเดี๋ยวจะเอาโฆษณาแต่ละอันมาให้ดูนะแล้วแต่ละคนก็วิจารณ์เลยว่าชอบไม่ชอบอะไรยังไง
โฆษณาอะไรอ่ะ
โฆษณาถุงยางอนามัยครับผม
อ๋อ
เหมาะกับวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างดี
แม
ค่รับผมอ่ะเมืองไทย <coughs> จะว่าโฆษณาได้ไหมก็โฆษณาได้เคยเห็นแวบๆอยู่สมมติหลังสี่ทุ่มแต่ก็จะไม่ได้มีแบบ
ครับ ครับผม
ไม่มี
สื่อสารอะไรขนาดนั้น
สมัย สมัยก่อนเคยเห็นอยู่มีโฆษณาโฆษณาหนึ่งที่
ยังไงยังไง
ยังไงอ่ะ
ที่อยู่ในกระเป๋าแล้วมันจะถือถือถือจำได้ว่าอยู่ข้างหลังแล้วแบบฉี่อยู่ถือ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 
อ่า ตุบตุบตุบอะไรอย่างงี้
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
หน่อยอ่าหรือ
ถุง
า
บางที
ยาง
อ่าบางอันก็จะมีแบบว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นเรื่องอื่นๆแล้วก็แบบให้อิงมาแบบว่าอ๋อเป็นเกี่ยวกับอันนี้
อ่า อ๋อ ยังมีตัวอันนึงไอ้เพิ่งเพิ่งเพิ่งหมดไปเร็วๆนี้ผมยังเห็นอยู่เลยที่เป็นแบบว่าคนวิ่งกันเต็มไปหมดเลยอ่ะอ่าเป็นผู้ชายที่เดินเนี่ยแล้วก็มีคนใส่ชุดสีขาววิ่งตามผู้ชายเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อ อ่า อืม อ่า ครับผม จ้ะอ้าว
แล้วสุดท้ายพอเจอผู้หญิงเสร็จก็จะวิ่งกูไปอ่ะ
อ๋อครับผมอ้าวเล่าเล่าซะหมดเลย
อ่า
ก็จะเอาคลิปมา
ขอดูอันแรกก่อนอยากดู
<laughs> อ่าเอาดูอะไร
เล่าเล่าซะหมดเลย
โฆษณาแรก โฆษณาแรกอะไร
ก็เขาบอกว่าอันเนี้ยคุ้นตาสุด
เอาเหรอ
เออ
อ่ะเดี๋ยวดูทีละคลิปแล้วมาวิจารณ์กันแล้วกันฮะ
ได้เลย
คลิปแรกครับ
ครับผมคลิปแรกเลยครับผม
ครับผม
อ่า นี่
อะไรอ่ะ
ก็เป็น ชายหนุ่มวัยรุ่นสาวๆก็มองเขาก็ยิ้มให้ทุกคน
อะไรล่ะโฆษณา
อ่า
ฮ่าฮ่า โย
ผิวดำด้วย
โอ้ยเพลงของอันนี้ด้วยนี่
เออ เออ One Love
อะไรนะวง วันเลิฟ
อืม
เอออ๋อวงบลู
เอ็น ซิง
อ่าเอ็นซิง
รู้
อ๋อบลูบลู
บ้าเวสไลท์
รู้
ฮ่าเอวันเอ
เวสไลท์
วัน
เออ
เอ้ยเอ่อไมเคิลเลอทูล็อก
ครับผม
เออยูโฟ
เออ
ยูโฟ
โอ
โอ
อ่า
้ย้
ตัดบทเลยแล้วกันจบเลย
เก่าอะ
นี่
อะไ
นี่
trust trust
ร ครับ
มั่นใจ
ฉีกปั๊บ
เชื่อใจ
ปั๊บ
หยิบเคี้ยว
เออ ไม่ไม่แบบฝรั่ง
เอ้ย
เดี๋ยวออกมากลางถนนนี้เลยเหรอ
ใส่อะไรอะใส่ร่ม
อะไรเสลม
ใส่ร่ม หมอนี่นี่ทำงี้ได้ไง
หูยร่มยาวยังใส่ได้หมด
นี่ เหมาะสำหรับขนาดคนแอฟริกา ครับผม
โอ้
โอ้เยี่ยมจริงๆเลยอ่ะ
เอ๊
เอ้ไอคนข้างๆโอ้โหสั้นกว่ากูนิดเดียว
มันยอดมากอ่ะ <laughs> เนี่ยเกือบถึงขอบ <laughs> ไม่รู้ซะแล้ว
เออเออ
เป็นบ้านเรามาใส่อย่างเงี้ยโดน กระทืบเลยนะครับ
ครับผม
ครับผม
อ้าวแต่ตอนครึ่งครึ่งท่อนแรกนี่ชาวบ้านมองอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสื่ออะไรอ่ะ
ไม่ไหวไม่ไหว อะไรนะ
เขาสื่ออะไรอ่ะ
อ้าวง่ายๆเลย
ทำไมมีแต่คนดำอ่ะ
ก็ใช่ไงง่ายๆเลยฮะถุงยางอนามัยใช่ไหม
อ่า
จะมาแบบใช้วิธีอะไรอย่างนี้ก็น่าเกลียดใช่ไหม
อ่า
ตอนแรกคนขนาดชาวบ้านยังมองเลยเฮ้ยทำอะไรอย่างนี้ไง
อ่า
อ่า
อ่านี่แหละเหมาะสำหรับคนประเทศประเภทเอ้ยประเทศเรา
คนดำ
เอ
เออ
คนดำ
ถูกเปล่าตอนแรกก็เป็นแล้วทำไมมีแต่ผิวดำอะไรอย่างงี้ไงโยโย่
อ อ่
เออ
อะไรใช่ไหม
า
อ่านี่แหละ
คือมันยาวกว่า
อ่
คือ
พิเศษ
า
ไซส์เขาบอกว่าไซส์ไซส์
พิเศษ
ไซส์คนดำกับไซส์เราไม่เหมือนกันไง
ไม่เหมือนกัน
ครับผม
ต่างทางกายภาพครับผม
ครับผม
ถ้าเป็นอ่าเราใส่ของคนดำนี่ก็คือ
อ่า
อาจจะเคยเห็นถุงเท้านักเรียนแล้วใส่ย่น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 อย่างเงี้ย
อ่าม้วนม้วนลงไป
ย่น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 
อ่า
ครับผม
ครับผม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น plus นี่แหละนะเหมาะจริงๆเพราะคุณใช้ยี่ห้ออื่นเนี่ยไม่ได้นะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ
โอ
นี่ขนาด plus นี่ยังได้เกือบเกือบขอบเลยเห็นไหมล่มอ่ะ
้
ยังเหลือต้องลวดยังเหลือต้องลวด
<laughs> ยังเก็บไม่หมดเขาเรียกยังเก็บไม่หมด ยังเก็บไม่หมด
อ้าวแล้วถ้าใช้ยี่ห้ออื่นล่ะ
นี่มันสาย
เออแล้วใช้
นี่ขนาดนี้มันสายยางชัดๆเลย
เออ
มันไม่ใช่มนุษย์นะครับ
<laughs> ม้วนเอานะครับ
ครับผม ครับ
จ้ะ
คนหรือ
ผม
คนหรือม้า
เออ
คล้ายๆกันยีราฟ
ครับผมต่อไปครับอันนี้ก็ดีคนอันนี้ดี
จ้ะ อ่ะอันนี้ชอบใช่ไหมอ่ะคลิปต่อไปครับผม
เอ๊ะ
นี่อันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
อ๋อเป็นแบบไอ้ม้วนม้วนลูกโป่ง
ลูกโป่งพุดเดิ้ล
ไอ้เป็นถุงยางเหรออ้าว
<laughs> โอ้โห
ก็ลูกโป่งอ่ะคุณ
โอ้โห
คุณคุณมี
โอ้โห แม่
คุณมีลูกโป่งพุดเดิ้ลสองอันคุณไม่เล่นเหรอ
โอ้โห
อ้าว โอ้
เหนื่อยเหนื่อย
เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห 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 พระเจ้าโหดมาก
ดูไม่ใหญ่
ครับผม
ดูเล็ก
ครับ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้แต่คนทางนี้น่ารักนะ
ดูเลย
เออเจ๋งเจ๋ง
ไม่ได้ดูว่าหยาบไม่ได้ดูว่าอะไรเลยมันน่ารักอ่ะ
ครับ
ครับผม
น่ารัก
เฮ้ยผมมองว่าหยาบว่ะ
เออ แต่ผมชอบแต่ผมชอบไอ้ไอ้เสียงตำรวจจับมาไอ้ซ้อนสามเมื่อกี้
ทำไม อ๋อเหรอ ครับผม
แล้วมีเสียงแล้วโอ๊ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นี่มันเอียดเอียดไงมันเอียดเอียด
นี่ซ้อนสามนี
ครับ
่
ไม่ถ้ามองอีกทีหมายถึงว่าเราก็ไม่รู้ว่าคู่นอนเราไปนอนกับใครมาบ้างใช่ไหม
อ่า
หรือไม่ว่าเวลาคุณทำแบบว่า
เพราะฉะนั้นนี่ไง get it on
เวลาคุณทำแบบว่าแบบว่าเป็นปาร์ตี้อะไรแบบเนี้ย
ครับผม
มันต้องควรที่จะใส่
ครับผม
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 ครับผมจริงๆนะ
อ่า
จริงๆแล้วก็พันเอวไว้เลยดีกว่าง่ายดี
เอา เพราะเพื่อนไปไปนอนใครมาบ้างไม่รู้ใช่ไหมฮะ
ครับ
เออ
แต่เรารู้ว่า
ผม
บางทีแบบ
บางทีเรารู้เพื่อนเราสกปรกมากนะ
เออแล้วบางทีแบบเราปาร์ตี้
ครับ
ครับผม
กันอยู่ปาร์ตี้กันอยู่
จ้ะ
เราเอาเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับผม
ครับผม
แต่เพื่อนเราเป็นเกย์อยู่ข้างหลัง
ครับผม
ครับผม
กำลังกระหน่ำกระหน่ำเอ่อกระหน่ำเอ่อ
อ่ะ อ่ะ ตะบอง
กระหน่ำร้านพายข้าวโพดของเราอยู่
ครับผม
เออ
ครับผม
เออ
เอามาไงเนี่ย
สมสมควรนะ
เออนะครับ
สมควรที่
มันก็สมควร
สมควรมาก
จะใส่
ใส่ไว้นะ
ครับผม
ผม
ดู
และต่อจากเพื่อนเราต่อจาก
ว่า
ครับผม
เพื่อนเราเป็นอีกคนหนึ่งเป็นเกย์โรคจิต
เออ ครับผม
ซื้อของยี่ห้ออะไรนะของคนดำอ่ะ
เออฮะ trust trust
ครับ
ใส่ร่ม
เออ
อ่า
ใส่ร่มแล้วกำลังกระหน่ำ ครับผม
เดี๋ยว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 
สองชัดๆเหมือนสองเลย
เดี๋ยวแทงนุกเหรอ
ครับผม
อะไรฮะ
แทงนุกเหรอ
สองสอง
แทงนุกครับ
ผมว่าถ้ามั่วขนาดนี้
ครับผม
รูรูหลุมดำ
แล้ว ผมว่าถ้ามั่วขนาดนี้แล้วไม่ต้องใส่อะไรมันแล้ว
ครับผม เอาเหรอ
ถ้าไม่ต้องคิดอะไรกันแล้ว
ไหนไหนก็ไหนไหนนะ
เออไม่ต้องมั่วหรอกอย่ามั่วอย่า
ครับผมคน
ครับ
มั่วดีกว่า
นี้ดีไหมชอบป่ะ
ผม
อะไรนะ
ชอบไหม
ผมไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เราทำไมอ่ะ
ผมว่ามันทะลึ่งไปอ่ะ
บ้า
เฮ้ยพี่มันน่ารักดีนะมันเป็นลูกโป่งอ่ะมันไม่ได้
มันน่ารัก เขาจะพูดถึงเรื่องที่มันทะลึ่งมากๆแต่มันน่ารักไง
แล้วผมไม่ชอบเรื่องของผมอ่ะ
อ้าว
แล้วเอาไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ผมทำไมอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ
เอาคลิปต่อคลิปต่อไปคลิปต่อไปครับผมอ่ะคลิป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เออคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปครับ
ต่อไปครับผม จ้า
เฮ้ยโทรโทรเรียกเพื่อนที่สุเหร่าวันนี้
ครับผมถือร่มมาอัน
เฮ้ย
เออคือไปเละเลยเลย
ไอ้บ้าคลิปโฆษณาครับผม
มาดูคลิปต่อไป
ครับผม
จ้า
คลิป
นี่ก็เป็นแบบว่า
แอร์แอร์
อ่า
อ้าว
อ้าวไหนแทนที่จะมาสอนเรื่อง ชูชีพอะไรอย่างนี้
อ่า
อุ้ย
มาสอนอะไร
กรุณาฉีกออก และดึงออกมา
อืม อืมดูด้านที่ถูกต้อง
หลังจากนั้น
สวมลงไปนี่คุณดูสิ
สวมลงไป
แบบนี้นะคะ เฮ้ยไม่เห็นน่าสนใจเลย
แล้วก็
อ่า
ใช้ได้ทั้งปากข้างหน้าและข้างหลัง
อ่า อ่า
ครับ
นี่
ส่วนท่านใด
ใช้เสร็จแล้วให้สอดทิ้งไป
อ่า
แบบนี้นะคะแล้วก็หมุนตรงนี้กันกระเด็นออกมาแล้วก็โยนทิ้งถังขยะให้ถูกต้องครับ
ส่วนท่านใดที่มีลูกมีหลานกรุณาใส่ให้ลูกหลานของท่านก่อน
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
จะบ้าเหรอ
เฮ้ย
เหมือนที่ไอ้นั่นไงที่จัดการ
อ๋อ แล้วสวมให้ท่านภายหลัง
อ๋อ
ในกรณีที่
ครับ
ครับผม
ระบบความ
ฮะกดอากาศ
กดกระสันมีมาก
กดอะไรบ่า
ถุงยางจะร่วงจากข้างบนด้านด้านขวา
อ่า
ครับผม
พอเถอะครับ
ให้สวมให้ตัวท่านเอง
ครับ
อะไรเนี่ย
ก่อน อะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมกัปตันเกศ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
สวัสดีครับ
อ่ะ
โอ้โห
ผมกัปตันเกษดาครับผม
ครับผม
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง สามหมื่นสี่พัน ฟุตครับ
ครับ
ครับ
ตอนนี้สภาพอากาศดีครับ
ครับ
ครับ
ผมกำลังได้กับแอร์อยู่ครับผม
เฮ้ย
<laughs> ไม่ต้องบอกหมดขนาดนั้น
ไม่ต้องบอกหมดขนาดนั้น
ครับผม
เรียนเชิญเรียน
อะไรอ่ะ
เออ
แอร์เรียนเชิญแอร์ที่กำลังสาธิต
ครับ
เดินเอาให้กัปตันหนึ่งอันด้วย
ครับผม
ครับ
ฮัลโหล
คุณกำลังรับบริการจาก
ครับผม
นกเงือก
เออ
นกเอี้ยง
เออ
และนกเขา
คนบ้าชื่อเขาเหรอ
เออ
นกเขาอะไรเหรอ
อันต่อไปครับ
พอแล้ว
ครับผม
ดูอันต่อไปครับเมื่อกี้ก็ชอบ
อันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับผม
อะไรอีกเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ
อ่า ย่างย่างย่างนี่ก็เป็นแบบหนุ่มสาวมา
โอ้โหบ้ากามจริงเลยพี่สองเนี่ย
นี่ไงเฮ้ยเธอแป๊บนึงสิเฮ้ยกิ๊กกักกิ๊กกัก วัยรุ่นน่ะแหมคุณ
อ่า
นี่อย่างนี้ดีกว่าน่ะ
โอ้ย
น้องกลัวน่าเกลียด
โอ้
นี่โฆษณาเหรอครับ
ครับผม
โฆษณา
นี่หนังชัดเลยนะครับเนี่ย
นี่กวางเกิง
ครับผม
เฮ้ยเธออย่าน่ะ
อย่างนี้บ้านเราอ่อนไม่ได้แน่
ครับ
นี่มีลูกเนี่ยบ้านของผู้หญิงหรือเปล่า อะไรอ่ะทำไมอ่ะ นี่ผมพกมานะ
ๆสกินสกิน
นี่ผิวผิว
เนื้อเนื้อ
อ๋อเหรอ
เนื้อเนื้อ
<laughs> เอ้าพ่อแม่มา เฮ้ยแกเข้ามาทำอะไรอ่ะ อ๋อชิคเคต อ๋อโอเค คุณอ่ะใจเย็นๆคุณอ่ะคิดมากไป นี่ไงเกือบไปแล้วสกินสกิน
หมากฝรั่งสกินสกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
กินได้ทุกที่ทุกเวลา
รสผลไม้เมื่อกี้เขามีเขียนข้างหลังรสผลไม้
อ่า
โอ้รุ่นนี้หมาฝรั่งรุ่นนี้เป่าอย่าให้หลุดปากนะ
รถผลไม้
ทำไม
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เผลอหลุดปากนะโอ้โหบินทั่วร้านเต็มมัน
ครับผม
ไปหล่นใส่ถ้วยใครก็ไม่รู้
ครับพ่อแม่รู้เลยต้องมี
ครับ
เออ
เทคนิคไว้ตรงขอบกัดตรงขอบไว้
ตบมือ
ตะกี้เขาสอนอะไรเนี่ยโฆษณาเนี่ยเขาสอนอะไรบ้างเนี่ย
อะไรนะ อะไรอะ
อ้าว
เขาสอนอะไรบ้างอะ
ก็
สังเกตนะผมสังเกตหลายอันแล้วนะ
วัยรุ่นไงวัยรุ่นต้องหัว
วัยรุ่น
วัยรุ่น
ไวครับผม
อืม หัวไว
ครับ
หัวไว
ครับผมก็คือ
อันนั้นเสียท่าไก่จิก
จะบอกว่า
อืม
ส่วนมากผมสังเกตที่สังเกตดูนะ
จ้ะ
ครับ
โฆษณาถุงยางเนี่ยจะเอาความฮามากลบเกลื่อนความทะลึ่ง
อ่ามีไอเดีย
เออถูกต้อง
แล้วมัน
มีไอ
ถูกต้อง
ก็ดีนะมันอย่างนี้มันก็ดีนะเราจะ
เดีย ก็ดูน่ารัก
แล้วแล้วค่อน
เราจะลืมความทะลึ่งไปอ่ะ
ขึ้น
ค่อนข้างจะขายอะไรแบบโฉงฉางพอสมควรเพราะเป็นเกี่ยวกับวัยรุ่นอืม
ใช่แต่อันหลังไม่ดีอันหลังมันธรรมดาไปอ่ะ
ทำไมอ่ะอ๋อเหรอเหรอ
เอออ่าโอเค
อ่ะวันนี้นะครับก็ได้สาระจากเราไปนะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่มากก็ไม่มาก
อืม
มา
นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พูดยังไง
ไม่มากก็ ก็ก็น้อย
<coughs> ครับ
เหมือนไม่มี
ครับผม
อ่ะที่สำคัญที่สุดครับอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราครับวันนี้มาแล้วครับ Spring
ครับผม จ้ะ อืม
อ่า แอปดีๆนะครับที่ใช้ในการเขาเรียกว่าเอ่อโซเชียลนะครับแทนที่สามารถใช้แทน
อืม
WhatsApp หรือว่าสามารถใช้แทน Facebook ก็ได้เพราะว่า
อ๋อ
เป็นข้อดีที่รวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันครับไม่ว่าจะสามารถแชทกับเพื่อนๆถ่ายภาพโอนวิดีโอหรือแม้แต่
ครับผม
voice message ก็ได้ครับแล้วที่สำคัญที่สุดครับ แก้ข้อเสียในการที่จะสามารถเข้ามาเขาเรียกว่าปกติ บี บี ต้องใช้พิน
ครับ
อืม
ถ้า WhatsApp ต้องมีเบอร์
ผม จ้า
ตอนนี้ถ้าใช้สปริงทั้งสองอย่างมารวมกันเลยครับไม่ว่าคุณจะมีเบอร์โทรศัพท์หรือจะมีพินหรือแค่แค่เอ่อ
อ่า
คิว อาร์ code
ครับผม
ก็สามารถ add เข้าไปในสปริงได้ครับ
อ๋อรวมกันทั้งหมดเลยอย่างนี้
อ่า ถูกต้องครับ
ครับ
โอ้ลง
นี
ผม
กันทีเดียวเลยเหรอ่เจ๋งมากเลยเนี่ย
สปอนเซอร์เราไม่ธรรมดาเดี๋ยวเอาเอาไว้ว่าถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวแบบเต็มๆให้ดูกันอีกที
อ๋อ
เฮ้ย
กัน
โอ้ดีดี
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บมีขายที่ไหนบ้างอ่ะ
ครับผม
อุ้ยดาวน์โหลดสบายเลย
อ้าวเหรอเหรอ
สามารถได้ใช้ได้ฟรีใช่
อ๋อแอปของสปริงเนี่ยเหรอฮะ
ถูกต้องเลยครับสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปริงก็ได้ครับผม
เออ
โอ้
ครับผม
โอ้สบายๆครับ
เยี่ยมเลยครับ
จ้
ได้เลย
ครับ
า
นะฮะ
ครับ
ผม
แล้วก็อย่าลืมนะครับเวลาของเราสี่โชว์โปเช่เราปรับเวลาใหม่นะครับสดนะฮะศุกร์ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ครับผม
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 แล้วก็รีรันอีกวันในวันอาทิตย์นะครับสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะ
ครับ
ถูก
ครับ
ผม
ต้อง
ผม
แล้วก็อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับ
โทรไปเลย
จ้า
นะฮะแต่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ยังไม่มีนะครับผม
ครับผม
นะมีควายยังใส่ไม่ได้นะฮะ
ครับผม
ก็โทรไปครับที่เบอร์ของเรานะฮะ
ครับ
จ้า
ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะจะเป็น
ผม
call center เราไม่อยู่
อ้าว
ค่ะ
นะครับผมจะเป็นฝากข้อความ
ห้าทุ่มแล้ว
อ่า
ให้ฝากเสียงเอาไว้
ไม่อยู่
ครับผม
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวรุ่งขึ้นนะครับผม
ครับผม
ครับผม
เราจะมาฟัง
อ่า
อ่า
แล้วก็รู้ว่าโทรมาแล้ว
ครับผม
ขอบคุณมาก
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวโทรกลับไปสิ
อ้าว
อะไรเราไม่โทรกลับไปหากันแล้ว
เออเดี๋ยวเราโทรกลับไป
โทรกลับด้วยนะครับผม
เออ
ครับผม
แจกเสื้อสิ
โอเคครับ
ส่วนวันนี้นะครับผมเราขอลาเราสี่ท่านนะครับผมเจ้าของ
ครับผม ครับ
ครับ
รายการนะครับผมก็ขอลาไปก่อนครับท่านใดนะครับกำลังจะนอนแล้วนะครับปิดไฟปิดพัดลมปิดหน้าต่างนะครับผมแล้วก็
ผม
ครับผม
ปิดแอร์นะครับผมแล้วก็นอนอย่างมีความสุขเจอกันใหม่ครับกับรายการ
จ้ะ
สี่
สี่โจโปเช
สี่โชโปเช
โอเค
เอ๊ะ
เหมือนจะมีอะไร
เอา
เออ
ครับผม
สวัสดี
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 ครับ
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 ปิดแอร์ร้อนเลย
ไม่ร้อนหรอก
ปิดแอร์ก็ร้อนนะสิ
ฝนไม่ตกเลยช่วงนี้ร้อนร้อนดิ
ไม่ตกไม่ร้อนไม่ร้อนผมก็นอนอย่างนี้
ปิดแอร์ร้อนเลย